แต่ที่มีปัญหากลับเป็นที่กระทรวงการคลัง
ครับ
เพราะทันทีที่ ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเสร็จของครม.ชุดใหม่เนี่ย
อืม
คุณพิชัยชุณหวชิระนะฮะกลับไปกระทรวงเซ็นคำสั่งแบ่งงาน
ครับ ครับ
แบ่งยังไงครับไปดูหน่อย
นี่นะครับ แบ่งนี่ดูคือถ้าดูจากหน้าจอเนี่ย
ครับ
อาจจะดูเหมือนหน่วยงานเท่าๆกันนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับคือหน่วยงานหลักแล้วมันอยู่แถวบนๆนะครับแถวล่างๆเนี่ยเป็นพวกรัฐวิสาหกิจกับธนาคารอะไรพวกนี้นะครับอ่าอย่างเช่นคุณจุลพันธ์นะฮะรัฐมนตรีหนิมเนี่ย
ฮะ อืม ครับ อืม ฮะ
กรมศุลกากรกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตอันนี้สามกรมใหญ่
อืม สามกรมภาษีเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกครั้งแรกๆนะผมยังหาไม่เจอนะถ้าใครเจอช่วยบอกหน่อยนะเป็นครั้งแรกที่แบ่งให้รัฐมนตรีช่วยดูกรมสรรพภาษีกรมภาษีอ่ะสามกรม
ใช่ครับ ทั้งสามกรมเลยนะครับคนเดียวเลย
นะ ใหญ่มากรายได้ของกรมกรมที่คุมภาษีสามกรมเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้โหล้านกว่าล้านบาทนะ
ใช่ครับอืม
เป็นหนึ่งในสามของรายได้ประเทศ
ครับคือเป็นที่มาของรายได้ประเทศนะฮะว่าง่ายๆนะครับ
ใช่ใช่ แล้วไปดูธกสนะฮะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใหญ่
ครับ ครับแล้วก็จะทำดิจิตอลวอลเล็ตผ่านหน่วยงานนี้นะครับที่เหลือก็เป็นองค์การสุราโรงงานไพ่
อีกหน่วยงานหนึ่ง ครับ ไอ้ ที่เหลือ องค์การสุราโรงงานไพ่มันอยู่ในมันอยู่ในกรมสรรพากรอยู่แล้ว
กยศ ครับอ่าใช่ครับ
นะ ครับคุณเผ่าภูมินะ
นะฮะ คุณเผ่าภูมิเนี่ยอ่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอันนี้ก็เป็นหน่วยงานสำคัญนะครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจมีกรมธนารักษ์ครับอันนี้ก็ดูแลเรื่องที่ดินอะไรต่างๆนะครับ
อ่า ครับ อืม โอ้ ที่ดินมหาศาล
ใช่ครับแล้วก็ได้ดูพ่วงไปเลยคือธนารักษ์
อืม พัฒนาทรัพย์สินอันนี้รัฐวิสาหกิจนะฮะ
พัฒนาสินทรัพย์ นะครับ ใช่ครับแล้วก็ Exim Bank อันนี้ก็ใหญ่ครับกองทุนการออมแห่งชาติบสย
อ่า ใหญ่ฮะ ดู ดูทั้ง Exim Bank และก็ เอส เอ็ม อี Bank
ใช่ครับ
ไม่เหลือให้พี่ตู่กฤษดาเลย
ใช่ครับจริงๆหน่วยงานระดับกรมเนี่ย
อ่า
มีแถวบนคืออันเดียวเลยนะฮะคือสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะอันเดียวเลย
ครับ แต่รัฐมนตรีไม่อยากดู
ไม่อยากดูครับ
แปลว่าบทบาทน้อยมันทำให้การปรับครม.ของคุณเศรษฐามันไม่จบไง
ครับ
พอไม่ปรับครม.คุณเศรษฐาไม่จบนะพอรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลัง ประกาศลาออก
ลาออกครับ
ในวันรุ่งขึ้นทันที
ใช่ครับ
หลังจากนั้นคือวันที่แปดใช่ไหมถ้าไปเปรียบเทียบดูการแบ่งงานเมื่อ
อืม
สิบสาม กันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
กับเจ็ด กันยา เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูการเปรียบเทียบสิตอนนั้นดูกรมบัญชีกลางนะ
ใช่ครับ
ใหญ่นะ
ใช่ครับ
การประมูลภาครัฐทั้งหมดนะ
อืมกรมสรรพสามิตอ่า
ดูกรมสรรพสามิตกรมภาษี
ครับสำนักงานปลัดกระทรวง
ดู อ่า
นะครับธนาคารกรุงไทยโอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นออมสิน
เออ อ่า
ธอสฮะอาคารสงเคราะห์นะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ดูสักแบงค์เลย
ใช่ครับ เอส เอ็ม อี Bank บสยเนี่ยฮะโอ้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็ โดนหมดเลย อืม ก็ทำให้
ธนาคารไม่มีเลย
คุณกฤษดาตัดสินใจลาออกนะ
ครับ
หลังจากนี้แล้วก็ นายกทราบข่าวก็โทรให้คุณพิชัยคุณพิชัยถามคุณพิชัยคุณพิชัยโทรไปแล้ว
ครับ ครับ
ไม่รับสาย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่รับสายแล้วก็ ปรากฏว่านายกโทรไปเอง
ครับ
นายกโทรไปเองนายกบอกว่า ก็โทรไปแล้วนี่นายกมาเล่าให้นักข่าวฟังโทรไปแล้วก็อธิบายว่าแม้ว่านักข่าวถามเนี่ยยังไม่เห็นเวลาออกนะ
ครับ ครับ
จากคุณพิชัยจากคุณกฤษดา แล้วก็พอคุยกับคุณกฤษดาแล้วเนี่ยนะบอกให้คุณกฤษดาไปทบทวน
ครับ
นะสักหนึ่งคืน
ครับ
ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ
ไม่ยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องไปดูที่สำนักเลขาก่อนนะครับถ้าใบลาออกมาแล้วก็ถือว่า effective ครับถ้าเกิดถ้าเกิดจดหมายมาแล้วแสดงจบสิ้นแล้วครับใช่ครับแต่ผมยังไม่เห็นจดหมายครับถ้าเกิดถึงผมถึงบอกตอนนี้ต้องเช็คที่สำนักเลขา ถ้าเกิดถ้าเกิดจดหมายมาแล้วก็คือจบสิ้นครับถูกต้องครับ ผมผมเป็นห่วงทุกเรื่องเกี่ยวกับความไม่สบายใจของทุกคนนะครับเพราะก็พยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อที่จะ ให้ทุกคนมีความสบายใจนะครับแต่ว่าเราต้องยึดโยงกับ ผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับ
อันนี้หากรวมไทยสร้างชาติส่งชื่อมานี่คือต้องต้องลงชื่อ
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับอย่าไปอย่าเพิ่งไป พูดถึงในเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นดีกว่านะครับแต่ก็ทราบกันดีอยู่ว่าเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาตินะครับเราผมให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลเสมอ
เขาอาจจะเปลี่ยนกระทรวงไม่เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังก็ได้
ไม่ทราบเพราะยังไม่มีการพูดคุยกันเลยครับครับ
คือจริงๆมัน effective ตั้งแต่ที่ท่านนายกโทรไปหาคุณกฤษดาแล้วคุณกฤษดา
ครับเขาถือว่าทราบแล้ว
ยืนบอกว่าได้ยื่นใบลาออกนะถึงไม่ถึงเนี่ยตามรัฐธรรมนูญบอกเจตนารมณ์เมื่อแสดงเจตนารมณ์
ครับ ครับ อืม
ก็ถือว่าออกแล้ว
ใช่ครับ
นะจะไปทบทวนยังไงเนี่ยมันไม่เหมือนใบลาออกของ ซี อี โอ
ครับ
ที่บอร์ดบอกให้ทบทวนหน่อย ไม่เกี่ยวนะท่านนายกเพราะว่าเขาเขียนในรัฐธรรมนูญชัดเจน
ครับ ครับ
เมื่อแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนแล้ว
ครับ
และนี่นายกเป็นเป็นอะไรนะเป็นประมุขฝ่ายบริหาร
ครับ
บอกกับนักข่าวแล้วว่า ทราบแล้วเรื่องการลาออกจบไหม
ก็ต้องจบครับอืม
จบนะก็ต้องจบนะ
ไม่ต้องไปหาจดหมายแล้วนะฮะ
อ่าไม่ต้องหาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยเขาบอกว่าพี่ตู่กฤษดาช่วยทบทวนสักคืนหนึ่งเนอะ
ครับ ครับอืม
เนี่ยมาก่อนนายกอีกนะ
ออกมาก่อนนายกอีกครับ
เเสร็จแล้วเนี่ย คุณกฤษดาเนี่ยเขาทบทวนแล้วหนึ่งคืน
อืม
กลับมาที่กระทรวงการคลัง ภารกิจที่แรกที่ทำงานที่กระทรวงการคลังคือของวันรุ่งขึ้นคือเช้าวันที่แปดเนี่ย
ครับ
เซ็นหนังสือลาออก
อืม
แปลว่าเขาทบทวนแล้วเขาทบทวนแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีผลแล้วครับท่านนายกนะครับที่ที่ไปอบอกว่าเฮ้ยทบทวนอีก
เขาทบทวนแล้วครับ อืม ครับ ครับอืม
นะ อันนี้เห็นชัดแล้ว เขาน้อยใจแน่ๆ
ครับ
เรื่องการแบ่งงานนายกก็ confirm แล้วนะครับข่าวบอกผมว่านะบอกผมนะว่าคุณพิชัยเนี่ย
ครับ ครับ
ยืนยัน
ครับ ไม่ทบทวน
ไม่ทบทวน ไม่ทบทวนคุณกฤษดาเลยไม่ทบทวนเหมือนกันนะครับและก็มีข่าวว่าตอนแรกเนี่ยจะให้ไปดูงานด้าน
ครับ
อี อี ซี
อี ซี ใช่ครับ
อี อี ซี ที่คุณภูมิธรรมเป็นประธานเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นประธานบริหารหรืออะไรเงี้ยนะเขาก็ไม่เอาไปดูความสัมพันธ์ที่
ครับ
ต้องเรียกว่าล้าวทีเดียวระหว่างคุณกฤษดากับคุณพิชัย
ก็คือช่วงปีห้าเจ็ดเนี่ยตอนนั้นรัฐบาลคสชนะครับ
อืม ครับ
ตั้ง คุณกฤษดาเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
อืม
นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือปี สี่สิบสี่ถึงห้าหกเนี่ย คุณพิชัยเนี่ยเป็นกรรมการบริษัทปตท.สำรวจและผลิต
อืม
นะครับปิโตรเลียมนะครับแล้วก็ปีหกสิบเนี่ย คุณกฤษดาเนี่ยเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตเป็นอธิบดีกรมสัมภากรมศุลกากรนะครับเป็นปลัดกระทรวงการคลังปีหกสามนะครับ
อืม อ่ะ อืม
แล้วก็เป็นมาหลายปีนะครับจริงๆแล้วก็กำลังจะเกษียณแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง
อืม ครับ
ในปีหกหกคือปีที่แล้วนะครับส่วนเส้นทางคุณพิชัยเนี่ยก็เนี่ยนะครับเป็นบอร์ดปตท.
เป็นประธานบอร์ดบางจากนะครับ
อืม
คอร์ปอเรชั่นนะครับแล้วก็กรรมการแบงก์ชาตินะครับปี ห้าเจ็ดถึงหกสิบ ปี หกเจ็ด ก็คือเป็นประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาท่านนายกด้วยนะครับ
อืม ครับ
นะแล้วก็เข้ามาเป็นรองนายกครับ
แล้ว คือมีส่วนที่ทับกันบาง
ครับ
ตอนที่คุณพิชัยเนี่ยเป็นประธานบอร์ดบางจากเนี่ย
ครับ
คุณกฤษดาเนี่ยเป็นบอร์ดบางจาก
อ๋อครับ
เป็นบอร์ดที่แบบว่ามีสัมพันธ์กันอยู่นะ
ครับ
ในนี้เขาไม่ได้เขียนแต่ว่าเท่าที่ผมทราบเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่รู้จัก
อืม
รู้จักแต่
ครับ
ต้องบอกว่าก็ นั่นแหละฮะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเดิมเนี่ยพี่ก๊อฟจำได้ไหมตอนเราคุยกันในรายการก่อนที่จะมีการประกาศครม.เนี่ย
ครับ
เราบอกแล้วนะฮะว่าเดิมเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาต้องการกระทรวงการคลังทั้งหมด
ใช่ครับ
แบบเหมากระทรวงเหมือนกรณีของพรรคพลังประชารัฐ
ที่กระทรวงเกษตร
ที่กระทรวงเกษตร
ครับ
ปรากฏว่าก็ไม่ยอมพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ยอม
อืม ครับ
พอไม่ยอมปั๊บตอนแรกเหมือนจะยอมและไม่ยอม
อืม
สุดท้ายนี่มีรัฐมนตรีช่วยสามคนเขาเลย
ครับ
แบ่งงานโชว์เลย
ใช่
แบ่งงานโชว์ว่าฉันเอาอยากเป็นก็เป็นไปฉันไม่ให้งานอ่ะ
ครับ ไม่มีงานให้ทำ
อ่า
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาที่ลาออก
อืม
นะครับนี่คือนี่คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่เปิดขึ้นนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่
ครับ
เอาคืนอ่ะ
ครับ
ต้องบอกงี้นะเอาคืนก็
อืม
บอกแล้วอย่ามาอยู่
<laughs> ก็ยังอยู่
อยู่ก็ไม่ให้งาน
<laughs> ครับ
นะนี่ถ้าแบบว่าพรรคอื่นไปเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยผู้กองจะให้งานไหม
ก็แบบนี้แหละครับครับ
แบบนี้แหละนะในระหว่างที่ขาลอยที่เราวิเคราะห์เนี่ยนายกตอนนี้กำลังเผชิญศึกรอบทิศศึกอะไรบ้างเป็นศึกใหญ่ทีเดียวนะเบรกหน้าเจอกับศึกแรกก่อนคือศึกกับแบงค์ชาติพักครู่เดียวครับ
ครับ
ครม.เศรษฐาสองเนี่ยเริ่มต้นก็คือการเริ่มเผชิญศึกรอบทิศแล้วนะ
ครับ
นะตอนโอ้ต้องต้องบอกว่าตอนเป็นเศรษฐาหนึ่งเนี่ยมันเผชิญกับฝ่ายค้าน